นางงาม อืม มาเฮ็ดสายตาใส่กันจั่งซั้น ฮะ พูดน่ะมาหลับตาสั่ง หยัง อันใดล่ะประเทศนี้ โอ้ย โอ้ย เฮ็ดหยังอะฮะนะ ฮะ <laughs> ได้แนวปั่นหู อีหล่าคันหูซั่นบ่ อีหล่าสิปั่นหูซั่นบ่ลูก ฮะ เบิ่งเด้อ นางอั่น สิเอาขนมล่อนาง ตะไบเฮ้ย อิหยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเด้ออันนี้ของโปรดนาง <laughs> เบิ่งนางเฮ็ดจั่งใดเด้อ โอ้มันใกล้ไปแล้วหนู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  กินขนมเขาจะทำยังไงเอ่ย จั่งใดว่ากินขนมน่ะหนู นางงาม เอ้ย อันนี้ของไผวะ เอาเอาเอา บ่สนแม่ละมาแม่มาแม่มาเร็ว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  เร็ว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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครสิได้ไหนนี่นางงาม เอ้ยอะไรเอ่ย สบายจ๋า ได้ยินวันนี้ ทำไง เอ้ยบ่ถึง เอ้ยบ่ถึง ยังไงพอจะได้กินเนาะที่นี่เนาะ เบิ่ง สิเปิดให้ดมเด้อ เอาดมมึงด้วย เฮ้ย ทำไงจะได้กิน ทำไงวะ เนาะ สบายแม่ทำแบบบ่สน เอ้ย โอ้ยทำแบบบ่สนอยากกินอยู่แต่บ่สน แล้วแล้ว อืมอย่างงอน แล้ว มามา <laughs> งอนแหละไปละ ลีลาแม่ลีลาหลายบ่กินก็ได้ว่าซั่นนางว่า เอาเร็วๆโอ้สบายแล้วแล้วนี่ อันนี้อันใหม่ได้นี่เร็วๆนี่เร็วๆของไผ่อะไอ้เร็ว อันนี้ตาแซ่บกว่า Come here Come here ว้ายนั่น เห็นบออีแม่บอกแล้ว เบิงเดี๋ยวสิให้ทดลองดมไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไงก่อน นี่ andere Seite andere Seite เอ้ยเอ้ยน่ารักมากเอ้ยเอ้ยอีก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 กัดซ้ำ นั่นได้ให้กินไรนั่นได้ให้กินไรอีหลากัดเลยบ่ลูกอ่ะฮัสันอืมแซ่บได้เฮ็ดอีกเด้นั่น อันนี้เลยไซเถอะนั่นเอออ่ะกินอีกบ่นางงามกินอีกบ่ Did you want some more? When how you gonna get it? Another side? Yeah. อืม Some more? Would you like some more? Mae Zabai Zabai. And how you gonna get it? If you want it. On the other side. The other side. Yeah. เกมเต็มสบายจ๋าเอาบ่ไปบ่เอาแล้วเว้ย